โอ้เยอะมาก ดูโอ้โห โอ้โหนอนแอ้งแม้งเลยอ่ะนี่สินะที่เขาเรียกว่าคาเฟ่แมวของจริงเนาะ แต่ตอนนี้เราก็โผล่มาแถวคลอง6นะฮะ เรียกว่าที่นี่คือ Happy Cat Garden บ้านแมวแสนสุข
ไหนแมว
นี่ไงแมวมันนั่งหน้าแมวอยู่
ไหนแมวแมว
นี่ไง Happy Cat Garden นี่เข้ามานี่ไง
เข้ามาตรงนี้
อุ้ยโห
ร้อน อุ้ย ทำไมมันร้อนอ่ะพี่
เพียบ โอ้อยู่กันเพียบเลย
มันร้อนมาแล้ว
โอ้
จริงมันต้องมาตอนเย็นๆน่ะ
ใช่โอ้
มันร้อนนะนอนหลบแดดกัน
ไปเราไปสั่งของก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา บริการตนเอง
ก็ไข่อาแมว ก็ อีกิน
ไอติม
ครับ
ค่ะ
โอเค
มีน้ำเย็น
ไอนี่ไอติมคน
ไอติมคน
ครับ ครับผม
แล้วไอติมแมว
นี่น้ำเย็นครับ
อ๋อแต่ที่นี่ไม่มีขายอาหารคนอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับมีแค่นี้ครับ
น้ำ อ๋อ
ก็สแกนใจครับสแกนใจครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าจะเข้าไปคือเข้าไปได้เลยหรือต้องยังไงบ้างคะ
โอเค
ก็ไม่เสียตังค์ครับเข้าได้ครับเข้าได้เลยครับ
ก็เข้าได้เลย
โอ
เข้าถ่ายรูปเล่นได้ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนไหมไป
เข้าหน้านุ่งครับ
เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
ได้ครับ เดี๋ยวมาเลือกซื้อ เสียดายเนาะน่ามีคาเฟ่หน่อย
เออถ้ามีคาเฟ่นี่โอเคเลยนะเนี่ย
อ๋อนั่งได้ โอเคห้องน้ำอ๋ออาบน้ำได้ด้วย เปิดไฟยังไง อ๋อ นะ อาบน้ำอ่ะโอเคเปิดปิดกี่โมงอ่ะ
ปอดตอนเช้าครับประมาณ ตอนเช้า ประมาณ
แล้วเย็น
8 โมงครับ
8 โมงแล้วปิด
ก็ปิดทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งโอ้ ทุ่มหนึ่งเลยมันก็นั่งชิลล้างมือได้กาแฟนั่งกินนี้ได้
นั่งกินสูบบุหรี่ถ่ายรูปด้วย
ทุ่งนาสวยเลย กำลังขึ้นเลย
นี่คำนวณสินี่เครื่องคิดเลข
อะไร
อันนี้อะไรอ่ะไฟปลาเนี่ย
75 75ใช่ไหม
ไหนอันนี้มาจากไหนอันนี้75ซองใหญ่
อืม มัน
ตัวนู้นฮะใช่ปะใช่ครับ
มาจากตรงนี้หมด บวก75บวก 35
นี้ 35 สองครั้ง
อันนี้ตรงนี้65 285 บาท พี่ไหนเอานะไม่ใช่หรอ ไม่เอาหรอ
เนี่ยบวก15 285
บวก15 300พอดี ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
เอาไปห้าตะกร้าเลยเหรอคะ
ขนม
ครับ
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาคืนไปเดี๋ยวค่อยมาคืน
ไปได้ครับ
ขอบคุณครับ น้ำร้อนเลื่อนปุ่มอ๋อใช่ นี่ไว้ทำอะไรครับ
น้ำร้อนนะ
เอามาให้เรากินก็ได้
ครับครับเวลากินมาม่า
โอ้ อ๋อมาม่าโอเค
อืม
ครับผม มี2ชั้น Happy Cat Garden ว่าจะถ่ายรูปมันร้อนขนาดนี้ต้องรอสักพักนึงอะ
ตามสบายครับ
ได้ครับขอบคุณครับ อุ้ยเต็มเลย มาเต็มเลย จุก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 
ตอนนู้นอยู่ข้างล่างอยู่ประมาณ50เร็ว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 
โอ้ย50 กว่าตัวเลยเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ ระวังเหยียบ เดี๋ยวไปเอาถ้วยให้แป๊บนึง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่น
นี่รอเลยเนี่ยตอนนี้
เต็มเลยมากินกันนะ มา โอ้เยอะมาก ดูโอ้โห อันนี้นั่งเฝ้าเลย
นั่งดินั่งได้ครับ
แต่อันนี้มันน่าจะป้อนได้ไหม เอาไปคนละตัว
นี่ก็ตัวใหญ่เนี่ยชิปูด้า
ใช่ตัวใหญ่ตาน้องอันนี้ใช่ไหมคะตาน้องเสีย
ใหญ่ ตา
เสียข้าง
คนละข้างเขาลุดโฉน
อ๋อ
ก็เมาหิน
ทำไมเชื่องหมดเลยอ่ะ
อืม
ป้อนทันไหมเนี่ย เพียบเลยอ่ะ
อืม
วันนี้ก็นอนแอ่งแมงไม่สนใจน่าจะอิ่ม <laughs> โอ้โหนอนแอ่งแมงเลยอ่ะ เนี่ยมาทำไม เขาไปกินนู่นกันอ่ะมาทำอะไรนี้นู่น เขาไปกินนู่นกันไป ทำท่าเมื่อกี้ เชื่องหมดเลยเนาะถ่ายรูปให้สวยๆอะ ไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ อันนี้ก็บังเลย แย่งซีน
ที่หนูชอบตัวนี้กับตัวนู้น ไอ้ส้มน่ะสวยเลย
วัววัววัวเฮ้ยวัวถ่ายรูปหน่อย อยู่มาก็กระโดดกระโดดใส่ <laughs> เฮ้ยเล็บไม่ต้องเกี่ยวกางเกงขาด เอ้า อยู่กระโดดขึ้นมา แมวที่นี่เชื่องเชื่อง
อืม น่ารักทุกตัวเลย
มันบังกล้องด้วยนะตอนเนี้ยไม่ยอมให้ถ่าย นี่ สบายละ มันได้ที่นอนละ <laughs> แล้วก็ลุกไปไหนไม่ได้ด้วยมันพลือใหญ่เลยอะ มีชื่อเนาะแต่ละตัวชื่ออะไรครับขอดูชื่อหน่อย อูโนะ มึงเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยฮะตัวจับยากเนี่ย นานา อะไรวิ่งหนีเลยเรียกนานาเรียกชื่อนะเนี่ย <laughs> วิ่งหนีเฉยเลยอะนานา มันเปิดเล็บเปิดเล็บ เอ้ยนี่เปิดเล็บเนรคุณนะเนี่ย
เจ็บมันเจ็บค่ะ มันเจ็บนะนะ เอ๊ะ
มันเริ่มหมั่นเคี้ยวแล้ว
เจ็บนะ
นี่ ไม่ให้ลุกไม่พอนะอาบน้ำเตรียมนอนด้วยเห็นเป็นที่นอนไปแล้ว นอนแล้วเหรอ นี่55ตัวแถวนี้เป็นแมวจรนะครับแต่ว่าทุกตัวได้รับการฉีดยาหมดแล้วนะฮะมาเจอน้องๆได้นะฮะน้องจะได้มีอะไรกินบางตัวก็ขี้กลัวนะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าคาเฟ่แมวของจริงเนาะ น้องมันต้องอย่างเงี้ยเนาะ
แมวเป็น50กว่าตัว
คือเราให้อาหารแมวนี่คือคาเฟ่แมวจริงๆเอา อาจจะอ้อนเลยขนาดนั้นเนี่ย
อ้อนถ้วย
<laughs> แวะมากันได้แล้วกันน้องก็ปักหมุดมาเลย
คือแบบอุ้มได้ทุกตัว
แวะมาได้ฮะอะไรนะ Happy Cat Garden บ้านแมวแสนสุข ไป ไป
บาย